คำเตือนคลิปวิดีโอเกมนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น คำวิจารณ์หรือการพากย์ตัวละครใดๆ อาจไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเกม
เหน่งรีวิวเกรียนเกม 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 ยูทูบเหน่งรีวิวเกรียนเกมเข้ามาดูได้เลยนะเหน่งรีวิวเกรียนเกมเข้ามาดูได้เลยล่ะเหน่งรีวิวเกรียนเกมอยู่ตรงนี้แล้วนะโอ้ แค่
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีกับทหารหาญทุกๆท่าน วันนี้เหน่งรีวิวเกรียนเกม EP ที่ 52 เรามีภารกิจที่จะต้องไปทำกัน ตามมาได้เลย โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยละกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวเกมเกม EP ที่ 52 แล้วสำหรับวันนี้นะ ผมมีเกม ดังเกมหนึ่งนะที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะครับกับเกมอาแปะ3นะไม่ใช่ดิอาม่า3นั่นเองนะครับเป็นมุกนะเขาชอบเรียกกันอย่างนี้นะครับเป็น DLC ตัวนี้นะราคา 1,100 กว่าบาทแต่ที่แน่ๆเพื่อนๆจะต้องมี Arma 3 มาตรฐาน original ก่อนนะถึงจะโหลดเวอร์ชั่นของ DLC ตัวนี้มาใช้งานกันได้นะครับกับเกมที่ชื่อว่า arma3 apex หรือ Apex แล้วแต่จะเรียกนะเอาละครับสำหรับคนไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนไม่เคยเล่น Arma 3 มาก่อนหรือไม่เคยเล่นตระกูลของ Arma มาก่อนเลยเกมนี้เป็นเกม Shooting Simulation FPS นะมุมมองบุคคลที่1นะครับเหมือนพวก Call of Duty Battlefield 4 แบบนั้นนะแต่จะไม่ได้วิ่งเล่นเป็นเส้นตรงแบบพวกเกมพวก Battlefield หรือ Call of Duty ใดๆนะครับเกมนี้จะสมจริงกว่านะเหมือนเราเป็นทหารคนหนึ่งอยู่ในหน่วยนั้นเลยทีเดียวนะครับเกมนี้จะต้องมีการวางแผนจู่โจมศัตรูมีการนัดหมายว่าให้เพื่อนๆไปอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับแล้วก็ร่วมทำ mission ไปพร้อมๆกันนะเกมนี้สามารถเล่น multiplayer ได้ด้วยร่วมเล่นกับเพื่อนๆของเพื่อนๆเองได้นะว่าจะนัดกันไปเล่นกันยังไงจะออกแบบวิธีการจู่โจมศัตรูแบบใดให้ประสบความสำเร็จใน mission ต่างๆได้นั่นเองนะครับสำหรับ DLC ตัวนี้นะครับจะเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่นะป่าดิบชื้นภูเขาไฟชุมชนแออัดเขตอุตสาหกรรมโรงงานนะครับเพิ่มอาวุธใหม่ๆชุดเกราะใหม่ๆรถใหม่ๆยานพาหนะใหม่ๆแล้วก็สามารถเล่น multiplayer กันได้มากขึ้นกว่าเดิมที่เคยผ่านๆมาด้วยนะครับและในส่วนของตัวเกมจะมีอะไรน่าสนใจกว่าภาคเดิมๆเราเคยเห็นกันมาใน Arma 3 ทั่วๆไปมีอะไรบ้างทำไมจะต้องเสียตังค์เพิ่มอีก1,000 กว่าบาทเรามาลองดูกันเลยดีกว่าผมขออนุญาตเข้าแบบแคมเปญละกันนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Apex Protocol ลองดูครับ ในส่วนของ DLC ตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจแค่ไหน ลองเล่นแบบนี้เลยแล้วกัน วันนี้เหมือนเดิมครับ ผมขออนุญาตใช้ Core 74930K RAM 16 GB การ์ดจอ R9 Fury X 2 ตัว Crossfire เกมนี้ Support Multi GPU ครับ จัดเต็มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Fury X 2 ตัวเนี่ยจะ run เกมนี้ได้ frame rate เยอะแค่ไหนและลื่นไหลแค่ไหนครับ มีคนท้าทายมาครับว่าเกมนี้กินสเปคเยอะและดุเลยทีเดียวนะ ผมจะลองดูซิว่าสำหรับ Fury X เนี่ยเอาอยู่ไหมสำหรับจอ 34 นิ้วของ Samsung เราจะ run แบบ ultra กันเลยครับว่าดูซิว่ามันจะเอาไหวไหม ไปกันครับ ไปกันเลย ในจุดแผนที่ตรงนี้ น่าจะเกิดใน map ป่าครับ Resolution 3440 คูณ 1440 Ultra Wide จ้า
Raider 1, we're patched into your helmet cam.
พวกนายพร้อมหรือเปล่า
Over. Roger, Watchtower.
โอเค
Glad to have you with us.
ผมประจำที่แล้ว
Sitrep, we've secured the RV.
ผมพร้อม support เลย
Spotted some minor movement on our way up here.
จัดการได้เลย
Waiting on Raider 2.
โอเคนะ
Over.
โอเค
Understood. Raider 2, move up to the marked RV point.
ตามนั้น ตามแผนเดิม
You're in Syndicate-controlled territory.
โอเคครับเพื่อนๆ เปิดมาที่ 40 กว่า
Stay switched on. Out.
frame rate มีให้ดูบนหน้าจอแล้วนะ แล้วผมก็จะเซตค่าเลยละกันสำหรับการปรับค่า เดี๋ยวเรามาดูกันแบบสุดๆเลยครับ ผมจะเลือกที่สูงสุดทั้งหมด อะไรยังไม่สุดปรับสุดครับ อันนี้ high อยู่ก็รอ ultra ครับ standard อยู่ก็ไป high standard อยู่ก็ไป ultra ตรงนี้สุดหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะเหลื่อมล้ำเลยทีเดียว มาดูในส่วนของตรง HDR ครับ มันสุดแค่ standard อันนี้ High ไป Ultra ครับ อันนี้ Very High สุด Very High หน้าต่างนี้ถูกเซตแบบ Ultra ผมกดโอเคไปหนึ่งรอบ แล้วผมเข้าวิดีโออีกรอบหนึ่ง เลือก Display ครับ Resolution ตรงนี้นะครับ 3440 คูณ 1440 นะ VSync ขออนุญาตปิดเพื่อให้ frame rate มันสูงสุด เท่าที่จะทำได้ กดโอเคไปอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็เข้าซ้ำอีกทีวิดีโอ มาเลือกที่ AA and PP ครับ ตรงนี้ปรับ 100% หมดแล้ว AO ปรับสุดที่ตรงนี้ครับ อันนี้เปิด Enable ไว้ ในส่วนของด้านนี้กินกราฟิกแน่นอน FSAA ตั้งเป็นที่ 8x สูงสุดนะครับ ATOC ปรับสุดเหมือนกันแต่ตัวนี้ PPAA ผมรู้สึกว่าการ์ด AMD จะไม่ support CMAA เดี๋ยวลองเลือกก่อนว่าไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่า แล้วตรงข้างล่างนี้ก็จะปรับเป็น Ultra ผมเห็นรอยหยักแล้วเห็นปะไม่ใช่รอยหยัก เห็นรอยเหมือนแบบมันไม่ support เดี๋ยวลองเข้าไปเกมดูครับ อันนี้ปรับสุดหมดทุกอย่างแล้วนะ การเซตค่าของภาพ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ภาพนี้ออกมาเละเทะเลยทีเดียว <laughs> มันไม่ใช่การ์ดของ NVIDIA ครับ ผมปรับกลับแป๊บหนึ่งก่อนนะ เอาแบบ AMD แล้วกัน ปรับสุดของมัน น่าจะรองรับที่ตัวนี้ครับ SMAA Ultra ครับภาพนิ่งเหมือนเดิมเลยเห็นปะ AMD Support สูงสุดที่ตัวนี้ครับ Ultra ก็เลือกโอเคป่ะโอเค max สุดแล้วของเกมนี้ครับ Arma3 Apex เป็นไงครับเพื่อนๆภาพสวยงามไหม เดี๋ยวเราไปชมของตัวเกมกันครับว่าจะมันแค่ไหนสำหรับ DLC Apex กับอากง3 <laughs> เขาชอบเรียกกันอย่างเงี้ยเรียกตามเขา ใส่ปืน เดี๋ยวเรามาดูทิวทัศน์กันครับ เดี๋ยวซูมดิปึ๊บนะ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ 40-50 นะครับเท่าที่ผมดูจากหน้าจอด้านบนเพื่อนๆก็เห็นไปพร้อมกับผม เพื่อนๆต้องบวกลบด้วยนะเพราะว่าผมกดบันทึกไปพร้อมกับการเล่นมันจะหายไปประมาณ 5-8 เฟรมนะครับก็บวกจากที่เพื่อนๆเห็นตัวเลขแล้วกันนะครับถือว่าแรงเลยทีเดียวสำหรับ Fury X 2 ตัว เดี๋ยวลองคว้างระเบิดครับผม ตุ้ม ตุ้มไหมตุ้มตุ้มเลย โอเคควันทำดีเหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ไปดูภารกิจกันดีกว่าครับ ลองเล่นดูก่อนนะ texture มันก็ทำสวยดีนะพื้นผิวแต่ผมว่ามันกินสเปคเกินไปหน่อยนะครับ จริงๆแล้ว DLC ตัวนี้เพิ่งออกไม่นานนี้เองนะครับ เป็นเกมปี 2016 ออกเดือนที่ 6 นะครับอันนี้เดือน 7 ละ ออกเมื่อนี้เอง มันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เท่าที่ผมดู ทำไมถึงกินกราฟิกเยอะจัง มีเพื่อนๆสอบถามมาหลังไมค์ครับอยากให้ผมลองรีวิวเกมนี้ดูนะผมจัดให้ละ ถือว่าภาพก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งครับ ให้รายละเอียดพวกต้นไม้ใบหญ้าก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ นะครับ แต่มันเขียวแบบจืดๆไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวผมขอพอดลองเข้าไปตรงภารกิจใกล้ๆครับจะได้ไม่เปลืองฟิล์มครับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งฮะ หลังจากที่ผมวิ่งมาพักหนึ่งก็มาเจอเพื่อนๆครับ
Roger, Watchtower. Raider 1 out.
ลองดูกันต่อไปครับเพื่อนๆว่ามันจะ
Truck, Salvo, you're with me.
แจ่มสักแค่ไหนเกมนี้
Grim, you there? Take Raider 2 and post on the road.
นายว่ายังไง ล่ะ
Armo Beast will truck and Salvo to cut their egress.
เหมาะ สมหรือยังที่ตั้งเราอะ มันได้เลยวิ่งมาได้ เลย
Raider 2, truck was kind enough to load those explosives up the hill just for you.
ทุกคนพร้อมนะ เดี๋ยวเราจะไปที่หน่วยนั้นเลย
Take what you need.
เตรียม ปืนเตรียม
Meet Grim at the Snap Ambush.
อะไรกันให้ดี
Remember, folks, there's a bridge over there.
ไปวาง ระเบิดก่อนเลย
Leave it standing. Locals have it hard enough as it is.
ทุกคนต้อง
We're here to help, not hinder.
รอรับคำสั่งจากฉัน ครับพี่หัวหน้าโอเคนะ ไปตรงนู้นเลยครับเราเป็นหน่วยวางบอม <laughs> คาร์บอม ตกไปเหมือนจะตายหรือเปล่าตรงนี้ มันขี้ตายด้วยเกมนี้ เดี๋ยวผมตัดฉากให้ดูเรื่อยๆครับจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ ผมโผล่มาที่ภารกิจแล้วครับใกล้แล้วตอนนี้เดี๋ยวจะน่าจะได้ดวลปืนกันสักนิดสักหน่อยครับผมเกมนี้ค่อนข้างสมจริงนะคือโดนจังๆก็คือตายได้เลยนะเพื่อนๆต้องระวังตัวนิดนึงเกมนี้ มีใครไหมเนาะ
Raider 2 might miss.
ใจเย็นใจเย็นนายรอเลยนายรอ นายรอ รอก็ได้วะนอนรอแล้วกัน โหป่าลาบเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนๆเกมนี้ปรับสุดก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ไม่ต้องเสียดายนะถ้าปรับไม่สุดกันผมลองดูแล้วมันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะเกมนี้ ไม่มีอะไรมากมายนัก เป้าหมายเราเคลื่อนที่มาใกล้เราเรื่อยๆแล้ว สงสัยจะต้องคาร์บอมกับมันสักหน่อย เข้าฝั่งเข้าฝั่ง มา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 
Wait for it, Raider.
ใจเย็นๆรอก่อนเพื่อน
Convoy's hit the line.
ไงวะโอ้
Clear.
ย ยับเลยเอาให้ยับ เอาให้ยับ ผมนี่สาดกระสุนแหลกเลยทีเดียวเอาให้ยับ คาร์บอม <laughs> ดีนะเอาปืนกลของไอ้หอยหลอดมา อุ้ยโดนเขาหัวไปละเฮือ คือตายง่ายมากครับเพื่อนๆต้องระวังตัวซุ่มโจมตีอะไรประมาณนี้นะเกมนี้เดี๋ยวลองไปดูด่านอื่นๆกันบ้างครับผม อ่ะออกมาแล้วนะครับจากการโดนยิงหัวทิ่มไปเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูด่านอื่นๆกันบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับเพื่อนๆนะเกมนี้ เอาด่านไหนดีอ่ะ ลองมีน้ำบ้างสิดูซิว่าจะเด็ดสักแค่ไหน เป็นเกมที่กินกราฟิกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพที่ได้ออกมาไม่ค่อยเท่าไหร่กินโหดไปนิดนึงเรื่องกราฟิกแต่ภาพที่ได้ออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ Movie cutscene มันตัดครับ bye
I say again, waterborne asset inbound.
โอเค โผล่มาแถวไหน เนี่ย
Call sign Kingfish 1. All call signs move to primary exfil.
Roger. Raider 1 stays with Keystone. Raider 2 will move on point. Over.
เอาแล้วนะทุกคนพร้อมที่จะ
Understood. Be aware, Syndicate packs still observed in the area.
จู่โจมหรือเปล่า เตรียมตัวไอ้นี่ ตายหาไปแล้วจับตูดดี
So this is Miller.
ดิ
Yeah, from Group 14.
<laughs> ตายหากันหมดแล้วพวกแกเนี่ย
Hey, how you holding up, Captain? I've been better. Truck, how you doing back there?
เขา ตาย แล้ว ไปข้างหน้ากันเลยพวกเรา
Hit my plate, put me on my ass.
มันจะซุ่มกันทำไมวะ
So what, Truck?
กลัวแค่นี้
You like a bullet magnet these days?
อย่าไปกลัว
Salvo, shut it.
อย่าไปกลัวมันเพื่อน
Raider 2, move to exit.
We had a run-in with him.
ผมนี่วิ่งนำหน้าคนอื่นเขาเลยทีเดียว
CSAT definitely aren't meant to be here.
<laughs> ไม่ขี่รถแต่เราจะซุ่ม ไป
They're not, officially.
พวกนายอย่ามัวแพร่มกัน
All these Chinese, Russian, Iranian weapons we keep finding, who knows what else.
เรา ต้องรีบไปจัดการ มัน
Someone's bringing them in. It's complicated.
มีใครตามมาไหมเนี่ย
Part of
มาแล้วกำลังมา กำลังมา
something bigger.
มันปล่อยให้เราวิ่งมาดาบหน้าก่อน จะให้ฉันตายคนเดียวแล้วพวกนายยัง
Not a priority.
นั่งยิ้มเหรอ
Sort out the details later.
ไอ้หอยหลอด
Target neutralized.
ระบุเป้าหมายด้วยพวกนายอ่ะ แล้วไงต่อละเพื่อน นกนายก็มากันช้าเหลือเกิน ฉันก็กลัวโดนยิงคนเดียว โอ้ยทะเลอ่ะเนี้ยทะเลแบบมีหมอกอ่อนๆสวยดีเหมือนกันฟินฟิน แล้วจะไปกันยังไงล่ะงานนี้ ยิงน้ำเล่นครับ น้ำแตกคล้ายๆ Star Wars Battlefront เลย <laughs> แล้วเราจะไปยังกันยังไงล่ะงานนี้ อุ้ย เรือมา
Shit! Watchtower, contact! Kingfish is hit!
หอยหลอด
Suspected AT system. Wait out!
ระเบิดแล้วทำ ไงอ่ะ
It's Viper. We're being hunted.
Raider 1,
ผมว่ามันมากันแล้วละยิงกันตับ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 เลยอะ
Watchtower, contact! Wait out!
Raider 1, send sit rep as soon as.
ผมนี่วิ่งเข้าหาก้อนหินเลยที เดียว
We need to move. Get into cover.
Raider 1, be advised, there's a task force helo nearby.
นายก็จะรีบวิ่งไป สิ เดี๋ยวก็ ตายห่าละคนเดียว
Asking rotary support now.
อ่ะ
Wait out.
เฮ้ย ใครตลบหลังเหรอ ไหนวะ
Target down. 5. Attack that rifleman. To the left.
ยิงมันเลย ยิงมันเลยหัวหน้าตรงไหนล่ะ ผมอาจจะโดนยิงล่วงก่อนพวกหัวหน้าแล้วกัน
North Star Actual, we've
ผมนี่หมอบคาเลยทีเดียว
That beach is a no-go.
<laughs> เฮ้ยเห็นปืนแล้วเห็นปืนแล้ว
Move call sign complete, plus primary to secondary LZ.
ไหนวะ
Grid, 049er 031.
ไม่เห็นเลยอะ
Over.
Got it. Roger, Watchtower.
พวกนายตาดีเหลือเกินฉันมองไม่เห็นเลย นี่จะให้วิ่งกลับไปอีกเหรอเนี่ย <laughs> อุ้ย มันไม่ง่ายโอ้โหโดนยิง โอเค
75 meters left.
ผมอ่อนนะเพื่อนๆผมวิ่งมาที่ จุดที่มันให้ เรามา
Hold up.
ผมก็ไม่รู้ให้มันให้มาทำอะไรนะครับเพื่อนๆ
Atmospherics have changed. Yeah, I feel it too.
แต่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่ แล้วไงต่อแล้วครับผม
They're used specifically for destabilization.
ผมอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมาสิ
Carefully. He's down.
ตรงนี้เลยพวกมาแล้วเพื่อนเพื่อนพวกเรา มันจะให้เรามาคนเดียวทำไมวะเนี่ย เป็นเครื่องบินรับเราเหรอ ข้างกูปะเนี่ย <laughs> มาลงมาเร็ว หัวตายแย่เนี่ยจะกลับไปหาเมีย <laughs> ผมไม่อยากตายในสนามรบ ลงมาครับผม
North Star, this is Angel
มันจะลงมาเฮ้ย
taking accurate fire from the radio mast.
เฮ้ยมันไล่ยิงกันมาเหรอ โอ้โหย
Shit,
เฮ้ยมัน ตามมามันตามมามันไม่ง่ายละ
hydraulics are hit. Understood, Angel 3-2.
มันไม่ง่ายที่จะกลับไป หาเมียได้แบบไม่บาดเจ็บ
Pull back. Angel 3-1, I'm limping home.
งานนี้ต้องมีเลือด นองหน้ากันบ้าง
Put start teams on standby. Raider 1, go firm. We'll find another exfil for your teams.
ผมนี่นั่งยองๆวัดบ้านไร่เลยทีเดียว พวกนายกลัวตายกันใช่ไหมไม่ยืนแบบฉันน่ะ
Any ideas? Now would be the time.
ไป
What was your infill?
ต้องรีบไปที่นู่นแล้วล่ะพวกเราอะ
Fuck, of course.
โอ้ยคาน
Watchtower, sitrep.
ไม่คานแล้วเพื่อน
My call sign complete plus primary will move to the infill boats.
เอ้ย ลุก เถอะ
Roger that. Move. Out.
I thought you lads were extracting me.
ไปเถอะ ตามกันมาไหมเนี่ยมันคุ้มกันเราทำไมวะ เรามันอ่อนเนี่ย <laughs> ตามผมมาเพื่อนๆ 1.3 กิโลเมตรมันจะมีรถวิ่งผ่านมาไหมเนี่ย ผมจะตายก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย ต้นมะพร้าวก็โอเคโอเคใช้ได้ เกมมันเป็นค่อนข้างแมปค่อนข้างกว้างใหญ่เลยทีเดียวเฮ้ยวิ่งธรรมดามันไม่ง่ายซะแล้วล่ะ มันมีเสียงปืนอีแก๊ปยิงผ่านหัวผมไปเมื่อกี้ ผมขอลุยเข้าป่าหญ้าเลยทีเดียว มันไม่ง่ายแน่นอนที่จะเข้าไปหาเฮลิคอปเตอร์คันเมื่อกี้
Holding! Moving!
ย้ายย้ายย้ายมาโอ้ยแดดสวยแดดสวยแดดสวย ตอนมีแดดสวยดี ไปกันต่อครับเพื่อนๆนั่นไงผมเห็นละผมเห็นละ
Holding!
ไม่ได้เกมนี้คือ ถ้าไม่เป๊ะจริงอาจจะตาย อาจจะตายได้เลย อาจจะกลับไปหาเมียไม่ได้ประมาณนั้นครับผมทหารทั้งหลายจงจำไว้ ผม โอ้โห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 โหด ไอ้โหด ไอ้คนยิงผมอยู่ไหนเนี่ย ผมนี่เดินเลาะๆโอ้โหปืนแรง
On the move!
เพื่อนผมอะมาช่วยกันหน่อยสิเฮ้ยโอ้เฮือ
Finding cover!
ล่วงไปแล้ว <laughs> ชักด้วย โอเคไปดูแมปอื่นบ้างครับเพื่อนๆนะ อ่ะมาดูด่านต่อไปครับผมเลือกด่าน End Game Play Solo เข้าไป สำหรับผมถ้าถามผมผมไม่ชอบครับเกมแนวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันว้าเหวพิกลไงไม่รู้ จะให้สนุกต้องเล่น multiplayer กับเพื่อนๆนะ ผมบอกได้เลยน่าจะสนุกอยู่แต่สำหรับผมไม่ค่อยโอเคผมไม่ happy กับเกมนี้ เกมมันค่อนข้างเล่นยากครับมีคำสั่งที่ต้องใช้ด้วยนะ ใครจะเล่นเกมนี้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นยากเลยทีเดียวต้องฝึกการใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะ
Hours ago, we secured a CSAT black site on Sassavu Island.
มันมีการคุยกัน การเลือกคำสั่งใช้งานคำสั่งขับรถสั่งเพื่อนเรียกเพื่อนต่างๆนานา
Watchtower, Keystone, be advised.
ประมาณนั้น
Charge is set at the transformer station.
ลองดูครับด่านนี้อีกด่านหนึ่งครับก่อนจากกันไปนะ
Ready to fire. Over.
Roger, Keystone.
จ๊ะ
Raider 1, sit rep, over.
Raider 1 in position at backup generators. Awaiting your go.
Roger. Detonate on my mark.
โอ้ 2035เนี่ย
Keystone, Raider 1,
<laughs> อันนี้โอ้โหมืดตอน
blow your charges now.
มืดเลย ตอนมืดเลยโรงงานเรื่องอะไรโรงงานไฟฟ้าเหรอ แล้วให้เราทำอะไรอุ้ย อุ้ยระเบิดโอ้ shit เราจะลงไปไหมหรือยังไง
All call signs, powers out at Blue Pearl.
อินฟราเรดอินฟราเรด
Raider 2, taskings.
ไปที่นู่นเหรอ
Find Warlock and retrieve that key.
คุณคิดว่าผมจะโดดลงไปตายไหมล่ะถ้าให้ผมลงไปทางนี้
Watchtower out.
มันค่อนข้างจะเสียเวลามากเลยทีเดียวสำหรับการเดินลงไป เดี๋ยวผมพอดไว้ใกล้ๆครับเพื่อนๆเปลืองฟิล์มตอนนี้พวกฝ่ายศัตรูมันกำลัง
Watchtower, sitrep.
หาเราอยู่เพื่อนๆนะ
That's me on task. Almost at second key's last position.
ผมนี่วิ่งอยู่ในความมืดเลยทีเดียวนะครับ มันมองไม่เห็น ย่องเบาเข้าไปปาดคอมันได้ไหมเนี่ยฮะ จะลองเขาหน่อย เอ้ย มันมากี่คนเนี่ย มันมาคนเดียวเหรอ กลัวไหมมาคนเดียว อุ้ยสองคน ตายไหม ตายไหมล่ะเมื่อเติบ ตายไหมล่ะพวกสงสัยเละ หอบแดกเลยครับผม งานนี้ แอบดูแป๊บ
You need to destroy those generators now.
มองเห็น เดือนและดาวเลยทีเดียว
Out.
Hostile down!
ไปตะโกนให้มันรู้อีกแล้วตายหา อะไรมันระเบิดอีกล่ะ ผมวิ่งเข้าข้างหลังมันครับเพื่อนๆดูซิว่ามันจะเห็นผมไหม ตักตัก โอ้ยหอมนี่จูนะโอ้ยข้างหน้ามีตัว โดนทีเดียวเท่านั้นแหละตายห่าเลยตายง่ายเหลือเกินเกมนี้ <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับแถมอีกสักด่านหนึ่งครับผมด่านนี้น่าจะสวยอยู่ นะผมเปิดมาลองเล่นเจอก็เลยแถมให้อีกสักด่านหนึ่งครับสำหรับการปิดท้าย คลิปของ arma3 apex นะจ๊ะ ถือว่าสวยดีครับลมลื่นดี เขาก็ทำมาแบบคล้ายๆป่าดิบชื้นด่านนี้ทรายใต้พื้นน้ำก็สวยงามดีครับสำหรับ CG ที่เขาทำมาใช้ได้อยู่ ต้นไม้ก็ตามนั้นครับ ถือว่าเพลิดเพลินได้เลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบเกมวางแผนการรบแบบนี้นะ
Sighting. We have three times packs, 11 o'clock, lightly armed.
หวัสดีเพื่อน นายอย่ามายุ่ง กับฉัน
Oddly enough, they're syndicate.
ฉันทำงานที่ของฉันอยู่
Move up.
จ้ะจ้ะจะไม่รบกวนนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ครับก็ตัวเกมอาจจะต้องใช้เวลาเล่นกันยาวนานเลยทีเดียวนะ เพราะว่ากว่าจะวิ่งไปหา mission หนึ่งก็ไกลอยู่นะครับอาจจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์รถจี๊ปมานะครับก็ให้ประสบความสำเร็จใน mission นั้นร่วมกับเพื่อนๆต่อๆไปนะเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วเนาะประมาณนี้ถือว่า ใช้ได้ครับถือว่าสวยงามนะสำหรับคนที่ชอบเกมวางแผนการจู่โจมศัตรูต่างๆแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมก็ลาไปก่อนแล้วสำหรับ1รีวิวเกม EP ที่52นี้ก็คงไปกันแค่นี้นะครับสำหรับ arma3 apex นะครับ ถ้าถามผมเองผมไม่ค่อยชอบเกมแบบนี้ครับมันยืดเยื้อเป็นเกินไป โอเคสำหรับคนที่อยากเล่นก็ไปหาซื้อกันได้ครับ รวมกับตัวดั้งเดิมของ Arma 3 ปกติก็ประมาณตกประมาณ 2,000 3,000 กว่าบาทได้นะ เพราะตัวนี้ DLC อยู่ที่ 1,100 กว่าบาทนะครับลองไปหาเล่นกันดูครับ ใน Steam มีให้ซื้อแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม <laughs>